นี่คือไผ่สวยอีกกอหนึ่งเขาชาวบ้านเขาเรียกกันว่า ไผ่งาช้าง หรือ ชื่อทางการเขาก็เรียกกัน ว่าไผ่ซางคำเป็นพืชเป็นไผ่ ที่มีกอสวยเป็นกอเป็นลำห่าง เราสามารถที่จะปลูกไว้ประดับสวน ต้นนี้อายุประมาณ2 ปีเศษ ปลูกด้วยการฝังแขนง เล็กๆจะเห็นว่า ซางคำต้นนี้อยู่ใต้ต้นยางนาเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะโตช้า และมีต้นสักต้นนั้น ต้นแตรกอยู่ข้างๆด้วยเพราะฉะนั้นการอัตราการเจริญเติบโตมันก็ค่อนข้างที่จะช้าหน่อย แต่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราผ่านมาทางนี้เราจะเห็นสะดุดตา เพราะลำของเขานี่จะสวยสีเหลือง และมีแถบบาร์โค้ดเป็นสีเขียว อันนี้ ถ้าใครยังไม่มีน่าชาว่าติดสวนนะ ตัวนี้สามารถที่จะขยายพันธุ์โดยการ ชำแขนงได้เลยหน้าฝนเนี่ยเอาไปปัก ราคาในท้องตลาดก็ไม่แพงมาก เพราะเป็นไผ่ที่ใช้สำหรับประดับสวนแล้วก็ทำรั้วทำอะไรพวกนี้ แต่สีสันสวยงามแล้วก็การ บำรุงรักษาก็ไม่ต้องมาก มีต้นที่ใหญ่กว่านี้มันจะอยู่ในที่รก เดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายมาให้ดูนะ อันนี้ไผ่ซางคำนะครับ